อืม
Saga.
อ่ะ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  โอ้ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ AiSan นะฮะก็ สำหรับวันนี้นะครับ AiSan นะครับก็จะพามาเล่นแบบปาปัวนะครับก็ผมที่ผมเข้ามานะครับเพราะว่าเขามาตามพี่โอมนะครับก็ แต่ก็ไม่ได้อยู่กับพี่โอมนะผมเข้ามาตามพี่โอมเฉยๆก็ไม่มีแมปลงนะอู้แต่พี่โอมอยู่ไกลมากเลยนะ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นแมปปาปัวคือโอ้โหแบบ น่ากลัวมากก็ถ้าอยากรู้แล้วว่าผมไปถึงด่านไหนก็ไปเลยเลยครับอันนี้ผมเปิด shift lock ไว้อยู่นะนี่ฮะเปิด shift lock ปุ๊บโอเคไปเลย กระโดดสูงเลยนะนี่ ปึ๊บปึ๊บซินตอเนซานิโยเตโกพัตเตเตมานิโยเตโกสัตเตโยนานิกเตโย อัพอัพอัพ ปึ๊บ มาเอา เอาอ่ะ เอ้ยไอ้รัดได้เอ้ยดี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  อันนี้คืออะไรด่านเนี่ย โอ้โอ้ no no way เหยียบสีขาวจะเป็นอะไรอ๋อ อ๋อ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  โอเคถึงด่านฟ้าแล้วนะใช้สมาธิขั้นสุดนะ โดนสีฟ้าน่าจะตายนะนี่ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ทำไมมันต้องตกด้วย ผมรู้ไส้ โอ้น่าโอ้ยตกใจหมดนึกว่าตายอ๋อต่อไปก็ด่านใหม่นะอ่ะ ด่านใหม่ก็มาดูกันเมื่อกี้เราถึงตรงนั้นใช่ไหม เอา ปึ๊บ ชิบปั๊บไม่ประมาทครับไปเรื่อยๆครับโดยที่ไม่ประมาท ปั๊บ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 จุ๊บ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 ปึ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 ๊บ ปึ๊บ ไปดิปึ๊บ ปึ๊บถึงด่านชมพูแล้วนะโถเว้ย ว้ามันเดินได้ <laughs> มันเดินได้นี่หว่า เดี๋ยวผมจะลองอ้าวเฮ้ย ด่านแดงแล้วเหรอโอ้ยเซฟด่านแดงแล้วนะ มัตเตโกนาริยัตเตโยอาจิเรนาริเตโย โอเคด่านเทานะ เข้าไปถึงด่านส้มมาแล้วอ่ะเอาไงดีอ่ะ ปึ๊บปึ๊บชิบปึ๊บชิบปึ๊บปึ๊บเก่งปลาปัวมากฮะปึ๊บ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 อันเขียวนะ เตะ3 2 1ดิชิง อ่าฮ่าฮ่าทำไมถึงโดนอย่างนี้โดนแกล้ง ซื้ออ้าวไม่ทำไมมันตายอ่ะมีคนทิ้งนุกเหรอ โอ้ยง่ายง่ายง่าย ชิบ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  ชิบ ปึ๊บปึ๊บโอ้ ชิบชิบชิบ จิชิง จิชิงจิชิง ชิงจิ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 ชิง โอเคด่านเขียวแล้วฮะไวมากฮะ จิชิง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  ชิงนะฮะนี่ ชิบปึ๊บโอ้โห เฮ้ยด่านเทาแล้วไวไวมากไวมากครับไวมาก โอ้โห ชึบ ชึบชึบ ชึบอุ้ยอุ้ยมันต้องขึ้นทางไหนอะ โชึบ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 อุ้ยตานี้เก่งมากฮะตานี้เก่งมาก ตามเมื่อกี้เอาซะเจ็บคอเลย อ๋อ <laughs> นานเด นานเดนานเด ไม่โดนโอ้ยใช่ ไม่โดนฮะนี่ไง สองสองสอง สอง ชึบชึบ โอ้ว้าว อ้าฮ่าฮ่าอะ ชึบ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  ชึบชึบโอ้ว้าว สอสอโอเคด่านม่วงแล้ว ด่านม่วงแล้วจริงเหรอใช่ครับด่านม่วงแล้วครับ เสียงใครพูดอะไรนี่ ซอ เกินไปแล้วนะ อัดแคโลนานิยเตโก โอเคเปโก ชึบปึ๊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 บเดินเอาฮะนี่ฮะ ปึ๊บชึบ ปั๊บชึบปึ๊บปึ๊บ ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบปึ๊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 บโอเค ด่านส้มฮะมา ไอ้ด่านนี้โอเคฮะเคยเห็นอยู่ โอเคเปโก โอเคเปโกโอเคเปโกโอเคเปโก โอเคเปโก ปึ๊บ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  อันนี้ยังไงดี อ๋อ เดี๋ยวนะอ๋อโอเคโอเคเรียกว่าพลาด โอเคเปโก โอเคเปโก ผ่านอยู่แล้วฮะผ่านอยู่แล้ว ผ่านอยู่แล้วมั้งผ่านอยู่แล้วมั้งเดี๋ยว ถ้าผ่านแปลว่ามันง่ายครับถ้าผ่านแปลว่ามันง่ายนะ เขียว โอ้ยเย่เย่เขียวแล้วเขียวแล้ว winner เย่ชนะนะครับก็นี่ winner แล้วนะฮะก็นี่ขึ้นหน้าเลย แต่เมื่อกี้พลาดนะฮะพลาด เดี๋ยวผมขึ้นไปดูอีกครั้งนะ โอเคปิ๊กโก นี่นะฮะผมได้อันดับหนึ่งเลยบอกเลยว่าเก่งมาก นี่ฮะนี่อันดับหนึ่งฮะว้าว โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ AiSan ก็ขอจบสิ้นลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe AiSan ด้วยนะครับตอนนี้3นาทียังไม่มีใครเข้ามาถึงเลยแต่ AiSan ถึงแล้วนะครับก็ถือว่ามันง่ายนะฮะก็เป็น map ปาปัวที่ประสบความสำเร็จอยู่นิดนึงนะนิดนึงก็ ไม่เท่า map ปาปัวอื่นแต่ก็พอได้ฮะพอได้ก็สนุกอยู่ฮะมาเล่นกับเพื่อนชิวๆได้ฮะมาแข่งกับเพื่อนนะฮะ แต่อย่าพนันเงินกันนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ AiSan ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe AiSan นะครับผู้ชมใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามให้ AiSan ด้วยนะครับก็กดกระดิ่ง ให้ AiSan ด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ